เพิ่งมาศึกษาดูหลายคลิปตั้งแต่เริ่มแต่งงอยู่อย่างหนึ่งคือส่วนลดคืออะไรครับ ต้องซื้อหุ้นจากไหน อย่างไรถึงจะมีส่วนลด
อืม โอเค ดีครับ เป็นคำถามที่ดี ก็ เป็น <coughs> คำถามของมือใหม่แหละนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ คำว่าส่วนลดเนี่ย เรา เราคิดแบบนี้ อยากให้คุณชื่ออะไรนะ มีชัย
ชาติไทยเจริญ
อ๋อ มีชัยชาติไทยเจริญนะครับ <coughs> นะครับ
ครับ
เออ ก็ชื่อ ชื่อเป็นสิริมงคลมากเลย <coughs> โอเคก็
<chuckles>
เอ่อ วิธีการพิจารณาพิจารณาแบบนี้นะครับ ผมอยากจะให้เราสมมุติว่าเหมือนหุ้นหนึ่งตัวเนี่ย เป็นสินค้าหนึ่งชิ้น
ครับ
นะ หุ้นหนึ่งตัวเป็นสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับ สมมติเรามีหนังสือเล่มหนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาทนะ หนังสือเล่มหนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาท คำถามคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนังสือเล่มนี้มูลค่าของเขาเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมนะ <coughs> ถ้าราคาจู่ๆราคาหนังสือเล่มนี้จากหน้าปกเนี่ยเอาใหม่ดีกว่าเป็นลอตเตอรี่ดีกว่า
ครับ
<coughs> นะครับ
อืม
ลอตเตอรี่น่าจะสนุกกว่านะน่าจะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมากกว่า <coughs> นะ แล้วลอตเตอรี่ <coughs> หาเรื่องจริงๆ
<chuckles> ผมหัวเราะอย่างเดียวแล้วกัน
<coughs> ลอตเตอรี่เนี่ยนะ
คำถามที่
อะไรนะ
ผม ผมหัวเราะอย่างเดียวแล้วกัน
โอเค <coughs> ลอตเตอรี่เนี่ยใบละแปดสิบบาทหน้าตั๋วใช่ไหมหน้าหน้าลอตเตอรี่เขียนว่าแปดสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแปลว่าถ้าเขาขายราคาแปดสิบบาทเนี่ยแปลว่า แปลว่าเราเนี่ยซื้อที่ราคาเหมาะสมของเขาใช่ไหมซื้อที่ราคาเหมาะสมของเขานะครับแต่ถ้าราคาลอตเตอรี่เนี่ย
อืม
<coughs> มันแบบมันมี demand นะหรือความต้องการเนี่ยมากกว่า supply นะบางทีเนี่ยราคาของลอตเตอรี่เนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นร้อยบาทเป็นร้อยยี่สิบบาทอย่างนี้เป็นต้นนะเช่นมีเลขเด็ดไงอ่าใช่ไหมใช่ไหม <coughs> มันมีเลขเด็ดนะมีเลขเด็ดเฮ้ยเลขนี้แม่งมาว่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบขาดตลาดอย่างเงี้ยนะราคาจะขึ้นเลยนะราคาขึ้นเป็นร้อยบาทร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้ <coughs> นะครับก็ถ้าสินค้าเนี่ยราคามันขึ้นไปอันนี้ก็เรียกว่าราคาเนี่ยมันสูงกว่ามูลค่าเหมาะสมของมันใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่สมมติว่า
อืม
<coughs> สมมติว่าเขาแบบขายจนจะหมดอยู่แล้วนะขายแบบจะไม่ไหวแล้วจะอยากอยากปิดแผงแล้วอะไรเงี้ยนะแปดสิบบาทเนี่ยไม่ขายด้วยขายหกสิบบาทด้วยก็มีนะเวลาที่ใกล้ๆแล้วเนี่ย
ครับ
<coughs> นะก็ก็มีเหมือนกันนะไม่ไม่รู้ขายเพราะอะไรเหมือนกันนะก็ช่างเขาเถอะแล้วขายหกสิบบาทอย่างเงี้ยแปลว่าไอ้ราคาขายเนี่ยหกสิบบาทเนี่ยมันมีส่วนลด มันมีส่วนลดจากราคาเต็มของมันที่แปดสิบบาทใช่ไหมครับอาจจะลดลงมายี่สิบบาทก็ <coughs> ก็เรียกว่ามีส่วนลดยี่สิบบาทนะเราอยากรู้ว่าไอ้ยี่สิบบาทเนี้ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะวิธีการเราก็เอายี่สิบบาทเนี่ยนะครับไปหารแปดสิบบาทนะก็ได้ออกมาเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างนี้เป็นต้นก็เลยรู้ว่าเออแสดงว่าไอ้ราคาหกสิบบาทลอตเตอรี่เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยหน้าตั๋วแปดสิบบาทเนี่ยมีส่วนลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าหรือเอาใหม่สินค้าเนี่ยเราเห็นเป็นรองเท้าเป็นกระเป๋าแล้วกันราคาเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าเขาจะแปะป้ายครับแปะป้าย discount อ่า discount แปลว่าส่วนลดใช่ป่ะครับไอ้ส่วนลดเนี่ยลดไปเลย
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างเงี้ยเราจะซื้อตอนราคาเต็มหรือจะซื้อตอนราคามีส่วนลดล่ะ ถ้าซื้อตอนมีส่วนลดแล้วก็คุ้มกว่าถูกกว่าใช่ไหมครับแล้วก็เผลอๆเนี่ยตอนขายนะอาจจะได้กำไรด้วยใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้น
ใช่
<coughs> นะอันนี้คือคำว่าส่วนลดนะทีนี้ในหุ้นเนี่ย แน่นอนว่าหัวใจก็คือเราเนี่ยต้องสามารถประเมินราคาเหมาะสมเองได้ครับ สามารถประเมินได้ว่าราคาหุ้นตัวนี้ควรเป็นเท่าไหร่สมมติเราประเมินแล้วว่าหุ้นตัวนี้ควรเป็นหนึ่งร้อยบาท ปรากฏถ้าเรามีถ้าราคาหุ้นเป็นหนึ่งร้อยบาทเราจะซื้อไหม ก็อาจจะไม่ซื้อเพราะมันไม่มีส่วนลดให้เราซื้อไปก็อาจจะได้ผลตอบแทนไม่ดีเท่าไหร่นึกออกไหมอย่างที่บอกไปว่าหุ้นแพงนะหุ้นดีแค่ไหนแต่ซื้อแพงนี่นะผลตอบแทนก็ไม่ดีหรอกนะครับ
อืม
แต่ถ้าหุ้นเนี่ยมันดันมีส่วนลดขึ้นมาอ่าส่วนลดแค่ไหนถึงจะเรียกว่าถึงว่าเรียกว่าโอเคแล้วกันผมให้คร่าวๆว่าตัวเลขหยาบๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าหุ้นเนี่ยมีส่วนลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะเรียกได้ว่าปลอดภัยขึ้นเยอะเลย ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยแสดงว่าคุณจะซื้อหุ้นหนึ่งร้อยบาทในราคาเจ็ดสิบบาท
ครับ อืม
ปลอดภัยไหม และเมื่อปลอดภัยแล้วยังไม่พอนะยังไม่พอนะทำไมถึงต้องการความปลอดภัยเพราะต้องเผื่อด้วยว่าที่คุณประเมินไว้ร้อยบาทอ่ะ มันชัวร์ไหม มันอาจจะไม่ชัวร์อ่าถูกไหมดังนั้นเนี่ยการมีส่วนลดเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า margin of safety ก็แปลว่าส่วนเผื่อความปลอดภัย
ครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าส่วนเผื่อความปลอดภัยคือคุณต้องการที่จะราคามันประมาณร้อยบาทแต่คุณก็ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่ามันจะร้อยบาทจริงๆหรือเปล่าดังนั้นการที่เขาเนี่ยมีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณเนี่ยคุณก็อุ่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ย <coughs> โอกาสที่คุณจะขาดทุนเนี่ยมันก็ลดลงไปส่วนหนึ่งละจากราคาหุ้นส่วนหนึ่ง
อืม
ทีนี้คุณก็ต้องศึกษาต่อว่าแล้วคุณภาพของธุรกิจเนี้ยมันดีไหมมันยังดีอยู่หรือเปล่า การที่ราคาหุ้นมันลงมาเนี่ยเพราะมันอะไรเพราะปัญหาคือในอนาคตมันจะไม่ดีแล้วหรือเปล่า
อืม
ถ้าอนาคตจะไม่ดีเนี่ยไอ้ส่วนลดสามสิบบาทเนี่ยอาจจะไม่พอ
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ถ้าปรากฏว่าเฮ้ยคุณภาพยังดีเหมือนเดิมเป๊ะเขาแค่เจอปัญหาชั่วคราวแสดงว่าไอ้ราคาที่ลงมาสามสิบบาทหรือส่วนลด
อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้าไปซื้อเนี่ยนะแล้วปีหน้าเนี่ยผลประกอบการเขากลับมาร้อยหนึ่งเหมือนเดิม
ครับ
ราคาหุ้นก็ต้องคุณต้องปรับตัวจากเจ็ดสิบบาทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคุณก็จะมีกำไรเยอะถูกต้องไหมครับนะดังนั้นเนี่ย วี ไอ ก็คือเป็นหลักการที่ซื้อบนความปลอดภัยบนส่วนลด ความปลอดภัยหรือ margin of safety หรือ มอส นั่นเองที่มี มอส หรือส่วนลดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะก็คือเป็นส่วนเผื่อความปลอดภัยพอซื้อปุ๊บเนี่ยข้อดีคือหนึ่งปลอดภัยข้อดีข้อที่สองคือกำไรก็เยอะด้วย
ครับอืม
กำไรก็เยอะด้วยนั่นคือเหตุผลที่ วี ไอ ส่วนใหญ่เนี่ยกำไรเยอะๆทั้งนั้นกำไรเป็นเด้งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเด้งสามเด้งห้าเด้งสิบเด้ง นะครับประมาณนี้
อืมคือถ้าเปรียบเทียบกับ อ่าคราวที่แล้วเนี่ยที่พี่พูดอ่ะคือมันเหมือนแบบ เปรียบเสมือนเหมือน ตั้งเป้าว่ากำไรตั้งแต่ซื้ออะใช่ป่ะครับ
อืม
เหมือนเหมือนคราวที่แล้วพี่เปรียบเทียบกับพวก
อืม
แบบวงการรถมือสองอ่ะพวกเต็นท์เนี่ย
อืม ๆ ครับ
คือเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ารถรุ่นเนี้ยมันจะต้องไปขายได้ราคาประมาณเท่าไหร่
มูลค่าเท่าไร ใช่
ใช่ป่ะครับต้องไปขายได้เท่าไหร่ทีนี้เวลาเขาไปรับซื้อมาเขาก็ต้องซื้อให้มันมีส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาที่เขาจะไปขาย
ใช่ ราคาขาย ใช่ ถูกต้อง
ยิ่งเขาซื้อได้ถูกเท่าไหร่เขาก็ยิ่งยิ่งได้กำไร
กำไรมากขึ้นเท่านั้น ใช่
อ่าทีนี้เขาก็ต้องดูกันว่าไอ้ไอ้รถที่กำลังจะไปซื้อเนี่ยคือมันมันมีปัญหาที่มันหนักกว่าไอ้ราคาส่วนลดนั้นหรือเปล่าหรือมันแค่ขี้นกขี้นกตกใส่
ใช่ ใช่
<laughs> แล้วก็เป็นปัญหาชั่วคราวไปล้างออกก็จบ
อา ใช่
อ่าก็ก็อย่างนี้แล้วแล้วกลายเป็นอ่าก็เนี่ยเปรียบเทียบนะครับก็คือไปไปซื้อที่มันมีส่วนลดโดยที่เราเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปขายแล้วมันจะได้กำไรแต่ทีนี้พอเป็นตลาดหุ้นนี่ก็ต้องรอให้สถานการณ์ที่ชั่วคราวนั้นน่ะที่เป็นปัญหาชั่วคราวที่ทำให้ราคาร่วงนั้นเนี่ยมันมันผ่านพ้นไปคนเลิกกลัวแล้วแล้วกลับมาเห็นว่าผลประกอบการก็กลับมาปกติขายได้กำไรปกติ
ครับ อืม
ราคาก็จะกลับมาเพราะคนก็จะเริ่มกลับเข้ามา
ใช่
ซื้อเพราะคนก็จะอยากให้อ่าซื้อแล้วก็ได้กำไรต่อไปเพราะมันกลับมาทำกำไรได้แล้วในบริษัทอ่ะเขาก็จะยอมเข้ามาซื้อแพงขึ้นแพงขึ้นจนกลับมาที่จุดเดิมที่มันควรจะเป็นอ่าเราก็จะได้กำไรจากไอ้แก็บตอนเราซื้อส่วนลดนั้น
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ครับ อืมอ่ะโอเค